หนูเห็นใจกับเขามากเลยแบบโอ๊ยทารีน่าต่อต่อให้ you จะเป็นยังไง I รัก you มากนะ
กินพริกค่ะ
น้ำพริกด้วยน้ำน้ำพริกกุ้งเสียบ
เห็นไหม
ทารีน่าอันนี้คืออะไร booster ของหนูเหรอ
พริกทอด
ใช่ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าทารีน่าเริ่มหิวแล้ว
เอาไหม
อร่อยไหมทารีน่า
และตอนนี้เราจะกินข้าว
เออนี่ทารีน่า you เอาพริกอันเนี้ยนะโรยในข้าวหนูอะอาหารหนูไม่รู้อะไร
โร
whatever อ่ะหนูเอาไอ้นี่ใส่เข้าไปนะแซ่บอร่อยจะบอก
ใช่ไม่น่าชอบกินแบบ กับข้าว
ดีค่ะ
เออ
ชอบจังสาวๆ energy ดีไม่ตกเลยคุณแม่
energy ดีเนาะเดินไปกินพริกทอดก็เข้าอ่ะเฮ้ย
เราเรามาอยู่เขาใหญ่วันที่ห้าแล้วเนาะวันที่ห้าคืนที่สี่แล้ว
เออ เพลงข้างในเป็นอะไร